สวัสดีครับวันนี้มา แกะพัสดุกันนะครับ ดูนะครับว่าข้างในมัน คืออะไรนะครับ นี่ มีคู่มือด้วยนะครับ เอกสารกำกับการใช้งานนะครับ นี่เป็นน้ำลูกยอนะครับ สั่งมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ที่สั่งมาก็จะเอามา สั่งมาลองทานนะครับ แก้แน่นท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็แก้กรดไหลย้อนนะครับ นี่จะเป็น ของที่ทางร้านแถมให้นะครับนี่ครับงาดำ ผงงาดำนะครับ ก็เอาไว้ชงดื่มนะครับ เรามาแกะ ดูสินค้ากันนะครับ การแพ็คก็แน่นมากนะครับ แพ็คสวยนะครับ น้ำลูกยอนะครับ ไทย noni นี่กล่องสวยมากนะครับ นี่ครับ มาแกะดูข้างในหน่อยนะครับ บรรจุมาอย่างดีครับ ขวดสวยมากนะครับ คล้ายๆขวดไวน์นะครับ ยอไทยนะครับ ยอไทย 100% นะครับ น้ำลูกยอครับ นี่จะเป็นเนี่ยครับ ขนาดนะครับ ส่วนข้างกล่องครับจะเป็นปริมาณสุทธินะครับ แล้วก็วันที่ผลิตแล้วก็ วันหมดอายุนะครับ นี่บอกข้างกล่อง เดี๋ยวลองมาแกะดูกันนะครับ แกะง่ายครับ จะมีสลักแกะให้อยู่ ตรงฝานะครับ นี่ครับ ขวดบรรจุภัณฑ์สวยมากนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูครับ รสชาติจะเป็นยังไงครับ มับไข่
อืม
นี่ครับน้ำออกสีคล้ำๆนะครับ คล้ายๆน้ำปลาหรือซอสนะครับ นี่ครับ กลิ่นก็ ไม่ฉุนนะครับ
ไม่ได้เลย
รสชาติก็กินง่ายนะครับ รสออกหวานๆนะครับ
เป็นไหม เค็ม
น้องน้อง
สมเอียง
น้องน้องสมเอียงอะ
ไม่ใช่
อะไร อะไร